ครับผมสำหรับวันนี้ผมช่างผมพามาดูรถนะครับ รถดั้มสี่ล้อนะครับรถรุ่นใหญ่นะครับกระบะห้าคิวนะครับ เครื่องดีแรงดีนะครับปั๊มดีนะครับ ครับเครื่องเครื่องแห้งมากนะครับ ดูว่าด้านในครับ ด้านในสวยนะครับโอเคหัวนอกนะครับตัวนี้เป็นหัวนอกไฟฟ้าทั้งคันนะครับแต่ไม่มีแอร์นะครับพรบขาดนะครับพรบขาดแล้วก็มีเล่มทะเบียนครบนะครับ ตัวนี้ปล่อยนะครับตัวนี้ปล่อยสองแสนห้านะครับ ใครสนใจก็มาดูรถได้นะครับสองแสนห้ารถตัวนี้อยู่อำเภอศรีขอรภูมิ นี่ครับ เราใส่กันยัง สิบตุ้งกีนะครับอัดเต็มๆเลยนะครับดูคันนู้นครับเต็มเลย ครับ สนใจอยากได้รถไปใช้งานนะครับเราปล่อยนะครับคันนี้ สองแสนห้าลดได้นิดหน่อยนะครับทะเบียนมีนะครับ มีทะเบียนด้วยนะครับมีเล่มทะเบียนภาษีขาด นะครับ อ่าไม่มีแอร์นะครับแต่เป็นไฟฟ้านะครับเรามาซื้อไปติดเองได้สบายเลยครับ ดูดูข้างใน ยางดีครับยางเต็มคัสซีดีนะครับมีปากตรงนี้นิดหน่อย ครับ ฝั่งคนขับนะครับ ปล่อยนะครับคันนี้สนใจก็ โทรมาถามได้นะครับ ครับใส่กันสิบพุ่งกีเลยครับเต็มเต็ม อ่าเอาไปใช้งานได้เลยนะครับรถสวยนะครับรถสวยใช้งานได้เลย อยู่สีขอรภูมินะครับ ขับเลยครับเราขับให้ดูกันเลยครับผม ครับ ดูทางครับ ทางที่เราไปนะครับอันนี้ใส่เกียร์หนึ่งปล่อยเลยนะครับใส่เกียร์หนึ่งเหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆเลยครับ ครับ ทางแห้งนะครับแต่ว่าเป็นฝุ่นนะครับมันก็ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ดูเจ้าคันข้างหน้าครับแรงมากครับผมนี่ครับคันนี้แรงมาก ดูขึ้นทางครับนี่ครับดูขึ้นทางครับ ไม่ชันมากครับไปได้สบายครับ ส่งนิดหน่อยครับผม สบายมากครับผม ครับอยากได้รถดีๆไปใช้นะครับก็คอมเมนต์กันมานะครับ